สั่งอยากไปความดีเกิดมาเลวการลาต้องมีเขียนท่าตากปาดมือเฮาตายเด้อละแม่นเฮาบาดเฮาบาดที่ได้พบกองบุญพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่ลูกเฮานี่ลูกเฮานี่มันมีเสื่อมมีศูนย์มีสุนาเพื่อไว้ตายแก่ยกตัวอย่างนี้แม่นละพ่อแม่พ่อแม่ละมือนี่ทำทานได้พร้อมลูกถึงพร้อมหลานพร้อมละมาทำทานมันพืชอยากหนีจากนี่แหละแม่นความมืดความมืดพวกมูความหลงพวกกิเลสเด้อแม่นนั้นตั้งไปทางหุ่มหอเจตันหน้าได้แม่นดิกตะบะโลกและละบางไปอ่านนานนามนานนาเสียสละเสียไปบาลาหนีจากบวงบ่ดอกพอบอมดอกเมบ่ดอกให้มาห่วงความโกรธโลภหลงหมายความมานี่บ่ลาให้ลงอำบายตายจากนี้ไปเด้อแม่นไหลเจ้าป่าโขกแกงกันมนุษย์โลกสงสารบนละตายบนละเกิดบนละเกิดบุญตนนี่ละไปของละประเสริฐมาน้ำเมียน้ำเหียนน้ำขึ้นไปแม่นละสุเดละเมืองคนละมุมฟังเปรียบนั่นนะพอนั้นนานั่นนาเปรียบนั่นนะพอนั้นนานั่นนาเปรียบปานดุดเตอแม่นละกระดังองค์พระสัทธาบุญตนนี้ละนำพาความหวังดีชอบคือดอกพอละพัดมอละประกอบธรรมบาปหรือกรรมสัตว์หรือคนแม่นละก็ทำมาเบียดเบียนผู้อื่นเปื้อนเด้อน้องนั่นนานั่นนาละพระองค์เพิ่นมาบาลกแล้วนั่นนี้ตั้งหันตีบารมีอดทนละนอสู่จังใดบัวเด้อแม่นเข้าสู่ปรมาสุขังยังละแต่บัวแม่นละพระสั่งกรรมทำบาปทำบาปนี้ละพ่อพระจึงให้ทราบขนาดีพ้นท่านเปรียบเหมือนศาสตร์สันดานจลาบัมเพียรมาก่อนมาก่อนมาก่อนโอ้ยมันก่อนเข้าดอกเมลาพนีจากบอนจากบอละความมืดความมัวเวสัตตะเด้อเมละเก่งกว่าละปาบางยังพูดตั้งขันติเด้อแม่นละประโยชน์จังละลึกนาด้านอ่านนานนามนานนาพังจังละด้านนาดีลบดีขันตินั้นเด้อแม่นละจะพีกพอสิ่งอดทนท่านนั้นต้องให้ผลแก่เราข้างหน้าเด้อพี่น้อง ผู้สาวหน้าเวทีติดใจเสียงแค้นเบาหมอแค้นแล้วมันนี่ฟ้อนลันตานลันตานละแม่เว้ย นี่แหละพ่อแม่เอ๋ยพันมาท่านหลายต้องได้หลายพนาไม่ใหญ่ท่านหน่อยต้องได้หน่อยอานิสงส์ผลบงหมอไม่ท่านเลวทิมเสียบางอยู่ กะมีน นี่แหละคุณแม่พันมาศีลละไม่ท่านละไม่ผ้าบาทละไม่พันมาสามอย่างนี้ดอกเป็นสิ่งโตบุญพนาไม่ใหญ่พันมาสามอย่างนี้ดอกเป็นสิ่งโตบุญกิริยาวัตถุสามเสเบิกบานเบาบาง หาทางทำให้จิตใจเอ้ย เจ้าพ่อแม่ถ้าเมิดมนเสียซอยแก่บุญนั้นสิส่งเสริมตามคำพี่เพิ่นเริ่มบอกวันละอาญาใสบาบุญญานิพระวิโลกาสมิงปฏิพันธ์โหตุแปลว่าบุญเป็นที่พึ่งสาโลกบอกควรละพากันทำเอาสาต่อไปตะวันนี้ตัดความเหนียวออกไปใจเฮาโอ้ เนี่ย เอ้ยให้มันห่างคงสิสุขจูบางไพ่หน้าบาทาตายทรัพย์ทั้งหลายเที่ยวท่านไปนั่นมันบ่ฮอนดับสูญหน่อแม่ยังคงลาจะไปรอดับโลกเข้าไพ่หน้าไพ่หน้าจะโลพาลายเจ้าจะถือเอาความโลภผมนั้นเด้อล่ะจะยกบอกให้มาล้ำไว้ดอกสู่ฟังนี่ละพ่อพันมาสัพพโตโลบอกไปความไม่ห่างหนีโลโภธรรมนังปริสันโทเพิ่นบอกไปความโลภนั้นเป็นสิ่งอันตรายเพิ่นมาทำทั้งหลายสิเสื่อมสูญไปได้ เจตนามีแล้วซ้ำตัวเจ้าเสือเพิ่นมาท่านพระเจ้าท่านแล้วสิสงคืนขูดสะเด้อแม่เด้อขูดสาเด้อขูดเพื่อให้มันลืมพวกกิเลสสันดานสิ่งลาสิมาเปลี่ยนมันลันนี่แสดงนั้นมันลาจะตามไปหน้าผลท่านของดานดื้อผลพอสิไปรออยู่ท่าเมืองป่าอยู่สวรรค์ลาคำมาบุญบุญนั้นมีสี่อย่างอธิบายคือหนึ่งก้าวโดยเหตุสองก้าวโดยผลถูกทุกคนกะคงหูสามอันว่าเต็มศีลอันว่าของกันนั้นรวมกันมีสี่อธิบายบาดนี้ให้มันเคียงมาดังผมแล้วสิ่งบ่ดีมานั้นต้องทำลายมันหมดสิ่งที่มีมนทิน นะมนทินแก่ใจว่าทั้งสิ้นขูดให้บางทางให้เกียงความเหนียวความตันนีโสขปกต้องขยี้โอ้ย ให้มันเกียงจางมาบุญให้มันเกียงจาง มาบุญละน้อยาย โอ้ย นี่นอ เตยมวนมวนมาแขนเอ่ย ชีวิตเกิดมาเป็นคนชีวิตเกิดมาเป็นคนจะรวยหรือจนคนแค้นแค่ไหนเพราะเราเกิดเป็นคนไทยเพราะเราเกิดเป็นคนไทยเมืองศรีวิไลสวยงามดียิ่งถ้าใจทั้งหญิงเมื่อได้พบกันถ้าใจทั้งหญิงเมื่อได้พบกันเมืองไทยนี่คือเมืองสยามเมืองไทยนี่คือเมืองสยามยิ้มสวยยิ้มงามเมื่อแล้วกันนั้นน้ำหากใครได้มาพบพามหากใครได้มาพบพามเมืองไทยเรานะจะลืมไม่ลงหน้าพิศวงเมืองไทยของเราหน้าพิศวงเมืองไทยของเราเมืองไทยเฮานี่เมืองไทยเฮานี่สัมพันธ์ไม่ตีกับประเทศอื่นเช่นกันลงทุนค้าขายทุกด้านทุกด้านไอ้ทุกด้านละทุกด้านทุกด้านไอ้ทุกด้านละทุกด้านเข้ามารวมแม่นห่วมไทยเอาไทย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 ทำเอาทำทำได้ทำเอาพวกเราชาวไทยช่วยกันเถิดนะเพื่อจะมาพัฒนาเพื่อจะมาพัฒนาช่วยกันเถิดนะส่งเสริมของไทยอย่าไปหลงไหลของเจ้าต่างแดนอย่าไปหลงไหลของเจ้าต่างแดนของเห็นแดนไทยเรานะ ห้องเห็นแดนไทยเราหนาลูกป้านาอาหน้าตาสดใสเพราะเราเกิดเป็นคนไทยเพราะเราเกิดเป็นคนไทยส่งเสริมกันไปไม่กินไทยเลยเอ็นเป็นที่วองแค่ละของเราทุกคนเป็นที่วองแค่ละของเราทุกคนยาส่วนละของคนละต่างดาวอย่าไปมัวเมายาเอาใจใส่เพื่อแผ่นดินไทยของเราทุกท่านทุกท่านไอ้ทุกท่านละทุกท่านทุกท่านไอ้ทุกท่านละทุกท่านเป็นเมืองบ้านแม่นหมู่เฮา หมู่เฮาละนี้เป็นคนไทยหมู่เฮานี้เป็นคนไทยต้องใช้ของไทยต้องกินของไทยท่องเที่ยวสนุกกันไป ท่องเที่ยวสนุกกันไปแถวไหนเมืองไทยละสบายอุราประหยัดเงินตราของเราทุกคนละประหยัดเงินตราของเราทุกคนทุกคนในประหยัดไฟป่าทุกคนในประหยัดไฟป่าเพื่อพัฒนาเมืองไทยให้หงสกันปรับปรุงกระบำรุงทุกด้านทุกด้านไอ้ทุกด้านละทุกด้านทุกด้านไอ้ทุกด้านละทุกด้านในสมสันแม่นสื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองเมืองไทยเรานี้เจริญรุ่งเรืองเมืองไทยเรานี้รักษามาคีกันไปส่งเสริมของไทยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ มอนพี่น้องรับเบิร์ดละติมาคือมิตรซีรีปันบุญแล้วแต่ เอารอบนี้หาหมองโปงหมองล่องผ้าพี่น้องเข้ามวนตบไทยในยกนี้จะค่อยสลับสับเปลี่ยนกันกับคุณมยุรีเกี่ยวเขาค่อยนั่งลุกขึ้นมาป้อนซอยกันได้ไหมเด้อวันนี้เด้อ ลามาบัดนี้ เกี่ยวเขาค่อยนางนองแม่ลูกของทบินหา เขาเรื่องเต็มในนางกะบอมีกว่ายาน เราคอยตะวันสิมาช่วย ใจหนหวยยัง บ่อยู่ ขาดเมนูคือจังบา มองดูป่าเป็นห่วงนาง ละมองดาวได้ดาวสร้าง คือน้องพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งโดนโดนซ้อมมันดังรูปฉัน นอนเฮียง นอง เดี๋ยว เอาว่าน้องไม่รักเดี๋ยวจะก่อนแน่อาจารย์ สาวแหล่เลยติแม่นี่สาวแหล่จังได เอาเกี่ยวเขาค่อยนั่งในละคันขึ้นว่าออกกัน เดี๋ยวจะข่อยโอ้ไม่ก่อน เฮ้ยมันก็ลืมเนาะ แล้วมาวันนี้ ยามหลับตายังวุ่นกะนิ่งคุณใจมน ละเหมือนดังเขามีมน กล่อมใจเฮาอยู่เลื่อยให้หลง เพออยู่สุพรรณ ละเหมือนผู้เขาใหญ่กันตันปองสะพานเดิน หัวใจเหินเมฆางคำปาดอนมาวอน น้อง อย่ามันลืมก็เลยลองไว้ ขอบคุณครับ วอนน้องมีรักเดียวใจเดียวดำรงคงมัน หัวใจเลี้ยวต่อกันร้อยวันร้อยเดือนบอนซื้อ จับปลาอย่าจับสองมือขอวอนคนซื้อหัวใจอย่าแบ่งปัน วอนน้องให้รักจริงอย่าทิ้งเรื่องน้องแข่งมัน ใจพี่ขอยืนยัน หมายมันรักนางเต็มเปี่ยมรักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงใคร หัวใจอายเขามอบถวายแล้วคนโกโซเสียงบ่สงสารก็ได้ในเพียงใจนั้นนะคุณย้ำที่บุญและกินยิ้มยังลงสงสัใจหักหน้าตะมวนจนชะตานเสียงมันต่อพี่หัวใจด้วยนี่เพราะน้องสองเดียว วอนน้องให้รักเดียว กลัวเลี้ยวก็คนลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวลายกลัวหวานเป็นสม ถ้าน้องไม่รักเป็นลม พี่กลัวรักลมแพ้ถึงอาจนอนคราง ลองท่าน้ำคนในบุญลองท่าน้ำคนในบุญลงคุณมันกุมมาสวงยันตะรวงมาสมผู้นอกป่าเป็นยาต่ำกว่าดินยันจะปินลาไปหาคนอื่นขอวันคนอื่นรักเดียวน้องรักเดียวน้อง คำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเนยจะไปทิ้งข้าทิ้งเขียวหน้าเขียวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก็ฟังพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลาลงไปอย่างพี่ยืนคำอวนคนเดียว ขอบคุณครับ เลี้ยวหาน้องเสียตาไม่มองแนมเจ้าตาบาเห็นกระโซเซลเสียงเจ้าน้องคนยืนอยู่ต้นไตห่มจะป่าเงาโอราเฉียดน้ำมาชนเสือเธอไปแล้วลืมคนก็อยู่ขาดพนังนางหมูตาตังหนังคอย คอยฉันคอยกี่เราเหงาใจ เจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวเข้าคอยไอ้ตู่เป็นคู่ทุกวันจะได้ จากกันละเหมือนตายทั้งเป็น เห็นคุณข่าว่าน้องชนะแฟนเจ้าก็อยู่ลืมไม่มีไม่สู่ลืมสองปองทางคิดฮอดไม่ดอกกระทินที่เคยดมกลิ่นอุณไของนางเดือนกลับกลายเป็นปีแสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนางต้นต่อฟาง